ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านมาดู ลี่นะครับลี่หรือว่ากาลี่นะครับ ในภาษาท้องถิ่นนะครับ บางที่ก็จะเรียกว่าหลี่ผีนะครับ อย่างที่ประเทศลาวเนี่ย กลางลำน้ำโขงเนี่ยนะเขาจะทำแบบเป็นโครงสร้างใหญ่มากเลยนะครับ เขาเรียกหลี่ผีนะครับ แต่นี้บ้านผมเรียก กะลี่นะครับกะลี่ ถ้าเล็กกว่านี้เนี่ยเขาเรียกกะโล่นะครับกะโล่นี่จะทำตรงน้ำที่ล้นจากที่นานะครับ ก็จะทำเป็นกะโล่ขนาดยาวนี่น่าจะประมาณ 2-3 เมตรนะครับ แต่ว่าลี่หรือกะลี่ที่ผมจะให้ทุกท่านดูเนี่ย ที่เห็นไกลๆนะครับ อันนี้จะยาวประมาณ10กว่าเมตรนะครับ กว้างก็ประมาณ 1-2 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะทำ ตรงบริเวณที่มีฝายทดน้ำนะครับ แล้วทำตรงที่มันมีทางน้ำไหลออกมาเวลาน้ำที่มันล้นจากฝายทดน้ำนะครับนี่ฮะ นะครับ นี่คือลักษณะของ ลี่นะครับ หรือกะลี่นะครับ โครงสร้างจะทำจากลำไม้ไผ่นะครับ ที่ตัดเป็นลำเลยนะครับ มาเรียงกัน เป็นรูปคล้ายๆรูปตัวยูนะครับ รูปตัวยูแต่ว่า จะยาวมากนะครับ ความยาวนี้ประมาณสัก10กว่าเมตรถึง20เมตรได้แล้วแต่ขนาดนะครับ เนี่ยฮะ ส่วนพื้นเนี่ยสมัยก่อนสมัยโบราณนี่จะทำจากไม้ไผ่สานนะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ไม้ไผ่สานนะครับ แต่ว่าจะใช้ตาข่ายพลาสติกนะครับนะฮะ มาลองนะครับ เพราะว่าจะสะดวกกว่านะครับ สะดวกกว่า ก็จะมีโครงสร้างที่เป็นเสาหลักนะครับเนี่ยฮะทั้งสองข้างเนี่ย เป็นตัวยึดนะครับ ยึดโครงสร้างไม่ให้พังเวลามีน้ำมาเยอะๆนะครับ ทีนี้พอน้ำมาเยอะเนี่ย ปลาเนี่ย มันก็จะไหลออกมาทางน้ำมันจะไหลออกจากฝายนะครับ ฝายน้ำล้นนะครับ ด้วยความแรงของน้ำเนี่ย ก็จะพาปลามาด้วยนะครับ เนี่ย ปลานี่พอมา เข้าลี่แล้วเนี่ย มันจะกลับไปไม่ได้ด้วยความแรงของน้ำนะฮะอันนี้ผมให้ดู น้ำที่ลักษณะการไหลของน้ำที่มันออกจากฝายน้ำล้นนะครับนะฮะ ด้านข้าง นะ อันนี้คือปลาที่เข้ามาติดนะครับเห็นว่ามันเป็นลูกปลา ปลาหมอนะครับตัวเล็กๆ แต่ว่าเน่าหมดแล้วนะครับ อันนี้เนื่องจากว่าน้ำมันน้อยนะครับปลาก็ มันจะกลับได้นะครับกลับหมายถึงว่าพอมันเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยมัน จะว่ายทวนน้ำคูณไปได้นะครับ ถ้าตัวเล็กเนี่ยก็จะตายนะครับ ทั้งหอยทั้งกุ้งปูปลาอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือน้ำน้อยถ้าน้ำเยอะเนี่ยปลาจะไม่มีสิทธิ์ กลับว่ายน้ำกลับคืนนะครับก็จะติดอยู่ตรงกะลี่ตรงเนี้ยนะฮะ อันนี้เจ้าของที่ทำไว้แต่ละคนเนี่ย พอมีน้ำฝนมาเยอะๆนะครับฝนตกเยอะก็จะรีบมาดู ว่ามีปลาเข้ามาติดอยู่ใน ลี่หรือเปล่านะครับ ถ้าน้ำมันมาเยอะเนี่ย บางทีต้องไปเก็บปลาเนี่ยอยู่ตรงท้ายๆเลยนะครับ ท้ายโน่นเลยนะครับไปรอเก็บนะครับ บางทีได้ปลาเป็น ตันๆเลยก็มีนะฮะถ้าตรงไหนมีปลาเยอะนะฮะ กระสอบปุ๋ยเป็นครุถังไปเลยนะ สบายเลยนะทำปลาร้ากันนะครับ นี่คือลักษณะของ ลี่นะครับ ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเป็นสิ่งก่อสร้างสำหรับดักปลานะครับตรง บริเวณ ทางของน้ำที่มันล้นจากฝายนะครับ เนี่ยฮะด้านบนนี้จะเป็นฝายนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น น้ำนะครับเป็นลำน้ำก็จะทำฝายกั้นน้ำนะครับแล้วเวลาน้ำมาเยอะๆมันก็จะล้นออกมาด้านข้างนะครับก็จะมาทำลี่ตรงด้านข้างนี้นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับในการ ดักปลาแบบง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเวลามี น้ำมาเยอะๆนะครับ แล้วก็มี ฝนตกเยอะๆเนี่ยฝนตกหนักๆเนี่ยเดี๋ยวผม ค่อยถ่ายวิดีโอนะครับ มาให้ ท่านได้ดูนะครับ นี่คือ ลี่หรือกะลี่นะครับ